กลับมาแล้วค่ะกับรายการเปิดดวงเฮงเฮง
เปิดดวงเฮ งๆต้องอย่างนี้คุณผู้ชมต้องสายตัวด้วยฮะคุณผู้ชมครับถึงจะมันนะฮะมันต้องเฮงจริงๆนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ นะคะอ่ะมาช่วงนี้ช่วงที่สองของรายการนะคะใครที่ยังไม่ส่ง
<coughs> ครับ
เอส เอ็ม เอส มาต้องรีบส่งกันมานะคะ
รีบส่งกันมาเดี๋ยวจะดูให้
พิมพ์ ทีซี เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณนะคะเรื่องสุขภาพปัญหาการงานแฟนจะมีกิ๊กผัวมีเมียใหม่มีเมียน้อยอะไรก็สามารถส่งกันมาได้นะคะที่สี่หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับ คือได้หมดได้หมด
ครั้งละ
ใช่แล้วใช่แล้วอ่าไม่แพง
สามบาทเท่านั้นหรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์สองหกแปดเก้าสามหกเจ็ดสาม ก็ได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ
ได้หมด ครับผมนะฮะมันดูได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องวิตกกังวลว่าผมจะดูไม่ได้นะฮะดูได้หมดนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะอ้าว
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ อาจารย์คะอ้าวเบอร์ไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้โชว์เลขเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ไม่จะดูใช่ไหมอ่ะให้ดูแบบเป็นตัวเลขสักนิดหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของวันวันนี้เป็นวันที่เรียกว่าเสี่ยงโชคนะฮะเป็นวันที่เรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย
ความหวังแห่งชาติ อืม
อ่าแล้วก็ข้อสำคัญก็คือคุณผู้ชมครับก็ขออนุญาตปรบมือดังๆให้กับรัฐบาล
ทำไมอาจารย์
หวยออนไลน์ผ่านแล
เอาผ่านเรียบ้ร้อยแล้ว
วสามารถเราสามารถซื้อหวยออนไลน์ได้อย่างเต็มภาคภูมิมีความสุขคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงไม่อั้นฮะไม่ต้องห่วงเจ้ามือชักดาบไม่ต้องห่วงว่าสมมุติว่าหกสิบให้ห้าสิบอะไรไม่มี
อืม อ๋อไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเพราะว่าซื้อกับรัฐบาลเลยพอซื้อรัฐบาลปั๊บรัฐบาลก็ไม่อั้นด้วยนะฮะแล้วข้อสำคัญคือสมัยก่อนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีถูกกันเป็นร้อยล้านมาแล้ว
ค่ะค่ะ อืม อ่า
นะฮะแล้วตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะคุณผู้ชมโอ้ยระเบิดเถิดเทิงฮะมันเชีย
ค่ะ เคยมีอยู่พักหนึ่งนะเอ็มจำได้ที่ว่าให้เขียนเป็นตัวเลขลงไปอะไรเงี้ย
ทำไมเหรอ อืม อืมนะ
จะเอาเลขอะไร
ใช่นี่แหละนี่แหละแต่ว่าอันนี้เราซื้อกับตู้ฮะตอนนี้เขาอนุมัติก็ผ่านแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็สบายใจมีความสุขฮะเพราะว่าเราเองนั้นนะปกติแล้วเนี่ยชีวิตของคนไทยเราก็มีความหวังอยู่ไม่กี่อย่างแล้วครับนะฮะคุณผู้ชมครับไปหวังกับรัฐบาลรัฐบาลหวังอะไรไม่ค่อยจะได้นะฮะหวังกับการเมืองการเมืองไม่ค่อยจะได้ก็หวังกับหวยนี่แหละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะโอ้ยเครียดเหลือเกิน
หวังได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจารย์นะ
อ่ะมาดูครับเขาบอกว่ามีเรื่องฮือฮานิดนึงเกิดขึ้นสำหรับคอหวยนะครับเมื่อวานนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางมาเป็นประธานการประชุมของคณะครม.หรือคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับโดยนางสาวยิ่งลักษณ์นะครับก็เดินทางในรถฟูรถตู้โฟล์กสีดำคันเดิมซึ่ง ซึ่งมันเคยมีข่าวว่าลูกปืนไม่ได้ลูกปืนกระสุนนะฮะไม่ใช่ลูกปืนตรงหลังซ้ายนะฮะก็คือหมายถึงล้อประมาณนั้นนะมันแตก
อ่าค่ะค่ะ อืม
แล้วก็ระหว่างวิ่งอยู่บนทางด่วนด้วยนะฮะนะฮะผลปรากฏว่าก็มีการ เปลี่ยนนะครับจากป้ายป้ายแดงมาเป็นป้ายใหม่แล้วเป็นป้ายขาวแล้วนะฮะนะฮะป้ายขาวใหม่แล้วนะครับซึ่งทะเบียนอะไรให้ดูฮะให้ดู
ค่ะ โอ้โห
ซึ่งก็บอกว่า หวยหวยจากทะเบียนรถนายกเนี่ยมาบ่อยนะฮะ
มาบ่อย
มาบ่อยนะผู้สื่อข่าวก็อะไรนะฮะอุตส่าห์ไปถ่ายรูปมาจนได้นะฮะคุณผู้ชมครับนี่นะฮะ
อ๋อพอเวลาเปลี่ยนจากป้ายแดงปุ๊บคนก็ตามกันแล้วพอเป็นป้ายขาวก็เป็นเลขนี้เลย
เออก็ไปถ่ายเลยฮะอ่ะให้ดูกันแล้วกันจะยังไงก็ตาดีได้ตาร้ายเสียนายกจะให้โชคอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่รู้อย่างหนึ่งว่าก็เพลาๆหน่อยกันแล้วกันนะฮะอย่าไปแบบว่าเล่นอะไรที่มันแบบว่ารุนแรงนะฮะหรือว่าทำอะไรที่มันแบบว่าเอ่อแบบว่าเทหน้าตักหมดนะฮะมีตังอยู่พันบาทจะกินข้งกินข้าวไม่พอเนี่ยนะไปซื้อหวยหมดไม่ได้
ค่ะ อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะแต่กำลังดีนะซื้อสิบบาทยี่สิบบาท
นะคะแต่ที่แน่ๆเลขนี้นะอาจารย์
ทำไมเหรอ
เอ็มได้ยินแม่บงแม่บ้านที่นี่บอกว่าเลขดัง หา
ดังอยู่แล้วเพราะทะเบียน
หาซื้อลำบากไง
ทะเบียนรถนายกเพราะรถนายกเขามีเขามีเขาเรียกว่าอะไรเขามีบุญ
ค่ะ
เออเขาถูกมาเยอะเขาถูกมาหลายงวดแล้วนะฮะทะเบียนรถเนี่ยแหละฮะถูกมาหลายงวดแล้วนะฮะอ่ะ
อ๋อ ค่ะนะคะอ่ะตอนนี้มาใหู้คุณผู้ชมทางบ้านกันบ้างดีกว่านะคะ
อ่ะมาด อ่าได้ได้
เริ่มจากคุณสุวัจนีนะคะ
โอ้คุณสุวัจนีคุณกิ๊กเหรอ
อ่ะเราอ่านถูกหรือเปล่าสุวัจนีนะอาจารย์เนาะ
เออนึกว่าคุณกิ๊กนะฮะไม่ได้กิ๊กสุวัจนีอ๋อ
ค่ะปัญหาด้านการเงินค่ะ ห้ากคสองหนึ่งค่ะ
คือคุณสุวัจนีฮะคุณคุณกิ๊กฮะโอ้ยคุณ
ค่ะ
คุณเกิดห้ากคก็คือเกิดราศีมิเมถุนนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะดาวการเงินตอนนี้เนี่ยนะบอกได้เลยนะครับว่าโอ้โหเลยถ้วยมากเลยนะ
โอ้โห
ย่ำแย่เลยนะฮะนะฮะก็ไม่อยากจะอะไรมากแต่ว่าจะบอกว่าแต่ว่าโชคดีอยู่นิดนึงก็คือว่าจะมีโชคเกิดขึ้นนะฮะคุณสุวัจนีนะครับโชคก็คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นลักษณะของการเสี่ยงโชคแต่หมายถึงว่าอาจจะมีคนหรือว่าอาจจะมีรายได้พิเศษอาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาแต่ในขณะเดียวกันนะครับลักษณะของ สิ่งที่เรากำลังคาดหวังหรือว่าสิ่งที่เรากำลังจะอยากที่จะทำให้มันคล่องตัวก็ยังไม่คล่องตัวละครับในช่วงนี้แต่ว่าจะมีโชคทางด้านอื่นเข้ามาช่วยครับช่วงนี้ก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับคุณสุวัจนีครับ
สุวัจนีค่ะ
สมมุติเป็นหนี้อยู่ยังเคลียร์หนี้เขาไม่ได้
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาเอออาจจะแบบว่าพอเป็นค่าค่าน้ำค่าไฟอะไรประมาณนี้นะฮะคุณสุวัจนีก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ นะคะเอ็มเพิ่งรู้นะว่าอาจารย์แก่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่ผมใส่แว่นเล็กน้อยทำไมเหรอ
เพิ่งรู้ได้ไงรู้ว่าอาจารย์เพราะอาจารย์บอกว่ากิ๊กสุวัจนี แสดงว่าอาจารย์นี่อายุก็มากแล้วเหมือนกัน
อ้าวอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ที่จริงเอ็มนึกว่าอาจารย์รุ่นเดียวกับณเดชน์นะคะ
เอาเหรอ
<laughs> อันนี้ชื่อน่ากินมากเลยค่ะ คุณบัวลอย
โอ้ยไข่หวานหรือเปล่านะฮะ
ค่ะอังคารที่ สิบ กันยายนสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะโชคลาภ
อังคารที่สิบกันยาอยู่ประมาณราศีสิงห์นะฮะราศีสิงห์ตอนนี้โชคลาภถามว่าดีไหมก็ดีครับแต่ว่านิดนึงก็คือต้องมีเพศตรงข้ามเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงสิ่งที่ทำให้เกิดเปิดปัญหาคือเพศตรงข้ามหรือคนที่สนิทสนมนี่แหละครับจะทำให้เกิดปัญหาอย่างเช่นบางครั้งเราอาจจะฝากเลขเข้าไปนะฮะไปซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อยดันไม่ซื้อเอาเอาเงินไปทำอะไรอย่างอื่นหมดหรือไม่ไม่อย่างนั้นก็บางทีเนี่ยนะฮะให้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ถ้าจะไปซื้อจริงๆห้ามไปซื้อกับผู้หญิงนะคุณบัวลอย
ให้ซื้อกับผู้ชาย
ให้ซื้อกับผู้ชายไว้นะครับจะดีกว่านะครับนะฮะก็เลขเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเลขหลายชุดนะให้ดูจะเอาชุดนายกก็ได้หรือชุดหลวงพ่อปากแดงก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีให้ค
ค่ะ รอรอก่อนนะคุณบัวลอยุนะคะ
ณบัวลอยรอก่อนถ้าไม่รู้จะเอาอะไรนะฮะอ่ามาดู
ค่ะต่อไปค่ะคุณมาวินค่ะ หนึ่งธันวาคมสองสี่เก้าเจ็ด
คุณมาวิน
นะคะ โชคลาภที่ใกล้จะถึง
โอ้โห โอ้ก็คือวันนี้นั่นเอง
วันนี้นั่นเอง
คุณมาวิน
รู้สึกว่าวันนี้มีโชคลาภอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ
คุณมาวินครับจะได้เล็กน้อยนะฮะคุณมาวินนะครับอย่างดีก็คือเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะคุณมาวินนะครับแล้วก็ข้อสำคัญคุณมาวินเกิดวันที่หนึ่งธันวาคมคือคนเกิดราศีพิจิกนะฮะคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยนะฮะนิดหนึ่งก็คือว่าถ้าจะโชคลาภต้องมีบนนิดหนึ่งก็คืออาจจะต้องไปทำบุญอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ได้น้อยนะฮะก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่ก็ลองบนดูกันแล้วกันนะครับ
เล็กน้อย อ๋อ ค่ะอย่าบนอะไรที่มันแบบว่าทำแล้วยากลำบากเกินไป
เกินไปนะครับให้บนอะไรที่มันเกี่ยวกับบ้านหรือว่าศาลพระภูมิหรือว่าเป็นเจ้าที่เช่นสมมุติว่าถ้าถูกถ้าถูกสลากลอตเตอรี่นะครับหรือว่าถูกหวย
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามคงจะถูกไม่เยอะละครับแต่ว่าถ้าถูกเรียบร้อยแล้วนะอาจจะต้องถวายนู่นถวายนี่ก็ว่ากันไปนะฮะ
อือ ๆๆ ค่ะ
นะก็ก็ก็คงจะต้องบนกันแค่นี้แหละครับเดี๋ยวคงจะได้ครับนะคงไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะครั้งนี้ไม่เยอะ
นะคะ ค่ะต่อไปค่ะ คุณขวัญใจค่ะ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองหก นะคะ ความรักจะดีขึ้นไหมคะ?
ราศีตุลนะฮะคนเกิดราศีตุลตอนนี้ความรักเหมือนกับมั่นคงแต่มันเหมือนกับว่าหลงหวงหวงนี่ก็ไม่รู้นะครับเหมือนกับไม่มีความคืบหน้าไม่มีความก้าวหน้านะครับแต่มันก็ยังอยู่ของมันอยู่อย่างนั้นได้เรื่อยๆนะครับแล้วไม่รู้คนคนรักไปไหนด้วยนะฮะเพราะดูลักษณะดาวมฤตยูเนี่ยเขามีมีผลมีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งระวังนิดหนึ่งนะครับนะฮะคนรักเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับอาจจะหายตัวไปแบบที่เราเองเอ๊ะไปไหนวะอะไรประมาณนี้แล้วก็สองก็คือว่าระวังในเรื่องของการที่จะมีปัญหาแบบไม่ทราบสาเหตุนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่ายังอยู่กันในระยะยาวได้ไหมยังอยู่กันได้ครับคุณขวัญใจนะฮะยังไม่ต้องกลัวนะครับคุณขวัญใจยังสบายอยู่
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะเหมือนน้องแพท ณปภาเลยอะ คบกับแฟนอยู่ดี
ทำไมจ๊ะ
ๆปรากฏว่าแฟนหายไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมเหรอ เออ
ตัวแพทยังตกใจเลย อ้าว เขาไปไหนไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไปไปไหนอะ ไม่รู้ใช่ไหมเออนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ
<chuckles> แล้วมีอีกคนนึงอาจารย์ อันนี้ฮาเหมือนกัน น้องตั๊กบงกช
อ้าวทำไมล่ะ
แฟนบอกเลิกเพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์
ทำไมฮะ
บอกว่ากลัวตาตั๊ก ตาตั๊กแบบว่าตาโตเกินไป
เอาเหรอ
ตั๊กบอกอะไรวะเนี่ย
คือเป็นเป็นสาเหตุที่แบบว่าดูแล้วแบบโอ้เออแต่
<chuckles> นั่นน่ะสิ มันไม่น่าจะเป็นสาเหตุนะ แต่ว่าสามารถบอกเลิกกันได้
เออสมมุติว่าน้องตั๊กบงกชนี่เขาเป็นคนที่มีอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมอ่าอาจจะบอกว่าเออเนี่ยพี่เลิกกับตั๊กนะอ่าเรื่องอะไรครับพี่ก็ของตั๊กมันใหญ่ไปอะไรเงี้ยนะฮะเป็นงั้นเปล่า
เออ ค่ะ อาค่อย นี่บอกว่าตาโตเกินไป บอกว่าพอเวลาตั๊กมองแล้วเขากลัว
เออ โอ้
<chuckles> ตั๊กงงอะไรเนี่ย <chuckles> น่าจะฝรั่งอาจารย์
ฝรั่งครับเนี่ยฝรั่งป่ะเนี่ย ฝรั่งใช่ไหมฝรั่งชัวร์เลยฮะประมาณนี้ปัญญาอ่อนเป็นฝรั่งแน่นอนถ้าตั๊กบริบูรณ์สิครับก็ว่าไปอย่างนะอืม
ค่ะ อา <chuckles> อาคุณโสภาค่ะ
ที่ดินมีแววจะขายได้ไหมเกิดวันที่หกเดือนสิบเอ็ดราศีตุลนะฮะที่ดินเนี่ยดาวเป็นดาวเสาร์นะครับตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ในมุมที่อ่อนกำลังไปสักนิดหนึ่งนะครับก็คงจะบอกกล่าวบอกขายกันไปแต่ว่า
ค่ะ ศูนย์สี่ค่ะ
เหมือนง่ายแต่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าทางคนที่เขาจะมาซื้อเนี่ยเขาจะไม่ซื้อทั้งหมดหรือว่าจะซื้อในอีกแปลงหนึ่งหรือว่า
อ๋อ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ซื้อแค่บางส่วน
อาจจะได้บางส่วนอาจจะไปต่อที่เขาอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าไม่ได้ขายทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับทำให้เราขายไม่ได้สักทีเพราะเราเองก็อยากจะขายทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเมื่อไหร่จะขายได้นะครับก็คงจะไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนนะครับก็คงจะต้องรอให้ดาวราหูยกเข้ามาพบกับดาวเสาร์สักประมาณธันวาสักก่อนก็น่าจะดีขึ้นครับก็ขอให้โชคดีครับ
ธันวาก็ไม่กี่เดือนนะอาจารย์ อดใจรอไว้ก่อน
ธันวาขึ้นไปธันวาขึ้นไปนะฮะ
อ๋ออดใจรอก่อนแป๊บหนึ่ง
แต่จะให้ดีปีมะเสงอ่ะดีสุดนะปีมะเสงดีสุดนะ
อ๋อ จะได้ราคาดีด้วย
ปีมะเสงประมาณสักเดือนเดือนมีนามีนาหรือตุลาปีหน้าแหละครับดีที่สุดแล้วฮะนะฮะ
ค่ะ จริงๆ ถ้าไม่รีบใช้เงินนะอาจารย์
เออ
ก็เก็บไว้อย่างนั้นก่อนก็ได้นะเออ
เก็บแช่ไว้ยาวเลยไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าไม่รู้ที่ดินสวยไหมนะแต่ว่าหลายที่ก็สวยนะอืมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะคุณหญิงค่ะ
ต่อครับ
สิบห้า
คุณหญิง
นะคะ เดือนสี่ ยี่สิบแปด โชคลาภความรักค่ะ
เกิดราศีมีนฮะราศีมีนตอนนี้โชคลาภนะครับก็ถือว่ามีจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะอ๋อแล้วดูเหมือนกับว่าเราโอ้นี่นี่นี่ประธานโทษประธานโทษ
ค่ะ เมษา อะไรคะ
นะคุณไปทำอีท่าไหนไม่รู้นะคุณหญิงความจริงแล้วเนี่ยนะโชคลาภเนี่ยมันควรจะมีนะแต่ว่าคุณทำให้มันหลุดไปนะฮะไม่รู้ทำไมเหมือนกันอาจจะมีการเจ็บใจเกิดขึ้นเช่นเฮ้ยฉันว่าแล้วทำไมฉันถึงไม่เอาตรงนี้มามาซื้อนะอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนในเรื่องของความรักนะครับคุณหญิงครับลักษณะของความรักช่วงนี้ระวังนิดนึงเพราะว่าโดยลักษณะของเพศตรงข้ามหรือว่าคนที่เป็นคู่กันอยู่ในตอนนี้หรือว่าคบกันอยู่ในตอนนี้ตอนนี้มีเกณฑ์ที่จะพูดจาไม่ค่อยจะเป็นไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะยิ่งนะฮะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินกับทองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปจับผิดเขามากนักบางคนเนี่ยนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องพวกนี้ได้นะครับนะยังดีที่มาพูดไม่จริงกันในเรื่องเงินเรื่องทองยังดีที่ไม่ถึงขนาดที่เรียกว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องอื่นนะครับ
อา ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องเป็นเรื่องนี้แหละครับนะฮะก็อยากให้คุณหญิงระมัดระวังด้วยนะครับอย่างเช่นเอ๊ะทำไมเงินหายไปไหนหมดอะไรประมาณต่างๆประมาณนี้เอาของนี้ไปไหนเอาแหวนฉันไปไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่านะก็ไปไล่ๆกันเอาเองกันแล้วกันแต่อย่าไปโกรธกันกันแล้วกันนะฮะพูดไม่ถูกเหมือนกันอ่าประมาณนี้แหละ
<chuckles> ค่ะ นะคะ และข้อความต่อไปของเรานะคะ คุณลลนานะคะธุรกิจช่วงนี้ดีไหมคะ
โอ้ คุณลลนานะครับธุ
ค่ะ
<clears throat> รกิจช่วงนี้นะคุณลลนาครับดาวคุณลลนาเกิดราศีมีนนะฮะดาวธุรกิจตอนนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่คุณลลนาจะมีปัญหานิดนึงก็คือมันเหมือนกับว่า สิ่งที่ลูกค้าหรือว่าลักษณะของคู่ค้านะฮะมาเข้ามาติดต่อเนี่ยบางทีเราทำไม่ได้หรือบางทีทำได้แต่มันไม่ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับแล้วก็อาจจะต้องมีเงื่อนไขอะไรต่างๆบางอย่างด้วยให้ระวังบริวารให้ดีเพราะบริวารท่าทางจะ สร้างปัญหาให้นะครับเพราะฉะนั้น คุณลลนาก็ไปเช็คกันหน่อยกันแล้วกันนะครับปรับจูนให้ได้ครับเพราะว่าบางทีอย่างสมมุติว่าลูกค้าต้องการแก้วน้ำหนึ่งแก้วนะฮะเราทำให้เขาไม่ได้เราทำได้แต่จานรองอะไรประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
หรืออะไรประมาณนี้นะฮะก็จะมีปัญหากันแบบนี้นะครับเพราะคุณเพราะฉะนั้นคุณลลนาก็ไปเคลียร์ให้ดีกันแล้วกันนะครับ
นะคะ ค่ะ
ดูบริวารด้วยนะโดยเฉพาะยิ่งบริวารผู้หญิงนะครับอาจจะสร้างปัญหาให้นะครับนะฮะ
อืม ชื่อลลนาเพราะจังเลยนะอาจารย์เนาะ
ใช่สมัยก่อนมีดาราชื่อลลนาเหมือนกันนะฮะสมัยก่อนนี่ไพโรจน์สังวลิบุตรลลนาสุลาวันเนี่ยผมแก่แล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ แก่หนักยิ่งกว่ากิ๊กสุวัจนีค่ะอาจารย์ <laughs> อ่ะ ข้อความต่อไปของเรานะคะทีมงานสามารถขึ้นได้เลยนะคะ
อ่ามีไหมมีไหมมีไหม
หรือว่าสามารถส่ง
อ่าขึ้นมาเลย
เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกันได้นะคะ
ส่งมาอ่านี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่
ยาวมากเลยนี่คุณปราณีนะคะ บอกว่าสิบสามพฤษภาคม
คุณปราณี
สองสี่เก้าแปด
สองสี่เก้าแปดสามพฤษภา
หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกอยู่แล้วจะดีไหม
ประมาณราศีเมษ อืมนะ
ลูก ลูกพามาแต่ แต่ใจไม่อยากมาคุณปราณี
อะไรเนี่ยลูกพามาลูกพามาแต่ใจไม่อยากมาอะไรงง
หมายถึงย้ายมาอยู่บ้านนี้หรือเปล่าอาจารย์
อ๋ออันนี้ใช่ไหมอ้าวก็ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่เหรอหรือไงคุณปราณีผมไม่เข้าใจนะ
นะคะ
เออก็เอางี้ก็แล้วกันนะฮะคุณคุณอะไรอ่ะ
คุณปราณีค่ะ
คุณปราณีฮะถ้าถามเรื่องหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกใช่ไหม
ค่ะ
ทิศนี้เป็นทิศที่ก็ดีในเรื่องของการเงินนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่ามันจะได้เรื่อยๆนะฮะ
อืม
ส่วนในเรื่องของจุดที่คุณปราณีอยู่ณเวลานี้เนี่ยนะฮะเป็นจุดที่ดูแล้วเหมือนกับว่าคุณปราณีก็อึดอัดอยู่เหมือนกันนะครับถามว่าอึดอัดเพราะอะไรอึดอัดก็เพราะว่าคนที่พามานั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นคุณปราณี
อ๋อก็ลูกไงอาจารย์
ดีไม่ดีก็แฟนของลูกด้วยนะฮะจะทำให้คุณปราณีอึดอัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่า
ค่ะ
จะแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างหรืออะไรต่างๆได้บ้างคุณปราณีครับคุณปราณีใช้วิธีนี้ฮะคุณปราณีคุณปราณีให้ถ้าทำได้ให้ทำนะฮะแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็คือในดวงเขาบอกมันเกี่ยวกับเจ้าที่ด้วยนะครับแล้วก็เจ้าที่เนี่ยนะครับก็เขาก็อยู่ตรงบริเวณบันไดนะฮะเพราะฉะนั้นคุณปราณีก็ไป ไหว้เจ้าที่นะฮะตรงบริเวณบันไดนิดหนึ่งนะครับนะฮะบันไดใกล้ๆบันไดเขาอยู่ตรงนั้นแหละครับนะคุณคุณปราณีฮะเขาเป็นผู้หญิงนะฮะอยู่ตรงบริเวณบันไดแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าเขาเองเขาก็เมตตาคุณปราณีอยู่เช่นเดียวกันนะครับนะฮะก็ไปช่วยช่วยไปไปนั่นกันหน่อยกันแล้วกันนะครับนะฮะเอาสิ่งที่มันเป็นสีเขียวไปถวายเขานะครับเช่นแอปเปิลสีเขียวใช่ไหมฮะถ้าเป็นผ้าสบายอะไรก็สีเขียวอะไรที่เป็นสีเขียวเขาชอบครับนะไปอยู่ไปไปถวายเขาครับนะฮะ
ค่ะ โอ้ เดี๋ยวอาจารย์เจ้าที่นี่มันสามารถอยู่ตรงบันไดได้ด้วยเหรอคะอาจารย์
เขาอยู่ไม่คือคือเขาอยู่มาก่อนแล้ว
อ๋อ
แต่เราเนี่ยไปสร้างอะไรไปทับเขาเราไม่รู้แล้วทีนี้เขาอยู่เขาสามารถอยู่เขาได้ไงเพราะเจ้าที่เขาไม่จำเป็นเนี่ยฮะอย่างสมมติว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้แล้วมานั่งทับเขาก็ไม่เป็นไรนี่
สร้างบันได ค่ะ เออ เราเราเราไม่รู้
เราไม่รู้ใช่ไหมฮะเออ
ค่ะอาจารย์คะ แล้วมัน มันใช่หลักการเดียวกับที่เขาเรียกว่าธรณีสารไหมอาจารย์
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเจ้าที่คือเจ้าที่ฮะ
ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม ค่ะ
เจ้าที่ก็คือดวงวิญญาณที่เขาแบบอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเขาชอบของเขาอยู่นั้นอยู่แล้วทีนี้เวลาเขาอยู่นั้นไปอยู่นั้นมาเนี่ยบางทีสมมุติว่าเรามีอะไรไปสร้างทับไปคล่อมเขาหรืออะไรต่างเขาถ้าเขารำคาญเขาก็ไปแต่เขาอยู่ได้เขาก็อยู่นี่กรณีของคุณปราณีก็เช่นเดียวกันครับเจ้าที่เนี่ยเขาอยู่ตรงบริเวณบันไดเขาก็ไม่ได้รังเกียจที่อยู่ตรงนั้นนะฮะเขาสามารถนั่งยองอยู่บนบันไดได้หรืออะไรต่างได้นะก็อยู่ไปฮะไม่มีไม่มีปัญหาอะไรนะฮะอ่าเพียงแต่ว่าถ้าจะบูชาเขาไม่ต้องบูชาตรงบันไดก็ได้นะอ่าแค่แค่จุดธูปนะฮะจุดธูปแล้วก็วางสิ่งที่เป็นสีเขียวที่ไปถวายเขาตรงไหนก็ได้คุณปราณีนะฮะแล้วก็จุดธูปสักห้าดอกครับบอกเขาไปอย่าลืมน้ำด้วยนะฮะน้ำต้องมีน้ำทุกครั้งนะน้ำสะอาดด้วยนะฮะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณกุญจิรานะคะยี่สิบเจ็ดเมษายน
อ่ากุณจิลา
สองห้าหนึ่งห้า ชื่อนี้ดีไหมคะ และก็ความรักค่ะอาจารย์ โอ้โห
ชื่อนี้ดีไหมใช่ไหม
ชื่อเพราะมาก คุณกุญจิรา
คุณกุลอะไรนะกุล
กุญจิราค่ะ
<laughs> มีคุณจิลาด้วยเนาะเออนะน่ารักดีนะฮะอ้าวตอนนี้คุณกุญจิลาครับเกิด
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
เมษายน สองห้าหนึ่งห้า ค่ะ
สองห้าหนึ่งห้านะฮะยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยก็คือเกิดราศีเมษนะครับชื่อนี้ดีไหมชื่อนี้ครับเป็นชื่อที่นิดนึงคุณกุญจิลาครับคุณกุญจิลาสังเกตว่าจะเป็นชื่อที่ทำให้เกิดความเจ็บป่วยนะครับนะได้ง่ายและข้อสำคัญคือเรื่องความรักสำหรับชื่อนี้ก็ยังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนซะนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะคุณกุญจิลาเนี่ยนะครับผมไม่รู้เกิดวันอะไรไงผมไม่ได้ไล่ไล่ไล่ดูนะฮะแต่ว่าเท่าที่ดูจากดวงเนี่ยก็ยังไม่ถือว่า work สักเท่าไหร่เนาะ
เอางี้ดีกว่า คุณกุญจิราส่งมาอีกรอบหนึ่ง
ส่งมาอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นวันอะไรเราจะจะบอกนะฮะ
นะคะว่าคุณเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันอะไร
อ่านะฮะ
นะคะ แสดงว่าเขากำลังจะเปลี่ยนไปใช้ชื่อนี้หรือเปล่าอาจารย์
นั่นน่ะสินะฮะ
เนาะ อ่ะ
หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับบ้านเลขที่
ที่เจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งสี่สอง อยู่แล้วจะดีไหมคุณออยค่ะ
คุณออคุณออยเหรอ
คุณออย คุณออย
อ๋อคุณออยนะฮะหน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะฮะหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
นะครับก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้โดยปกติแล้วนี่อันนี้เป็นทิศ อ๋อนี่ทิศตะวันเออนี่ทิศตะวันตกเฉียงใต้เออนี่นี่ตะวันตกเฉียงใต้ดาวพุธเอ่อตะวันตกเฉียงใต้มันต้องประมาณนี้นี่ เอ่อมันจะอ่อนในเรื่องของการเงินไปสักนิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับก็แก้ได้นะครับก็คือไป พยายามหมั่นนะครับ ใช้วิธีนี้ฮะคุณคุณออยฮะให้ใช้วิธีการให้คุณออยนะครับ เปิดเทปนะครับเปิดเสียงนะครับสวดมนต์นะครับให้ให้บ้านนะครับก็คือเปิดดังๆไปเลยครับนะฮะในช่วงประมาณวันพระก็ได้หรือวันเกิดเราก็ได้ก็สุดแท้แต่เปิดประจำฮะถ้านึกอะไรไม่ออกก็วันพระแต่ถ้านึกแต่ถ้าสมมุติว่าศรัทธามากๆก็เปิดทุกวันได้นะฮะเปิดดังๆฮะ
อืม ค่ะ บทสวดอะไรคะอาจารย์
บทสวดอะไรก็ได้ที่เป็นสวดพระ
อ๋อ สวดพระค่ะ
อ่าถ้าสมมุตินึกอะไรไม่ออกก็ไปเอานี่เลยฮะ ซื้อบทสวดเจ้าแม่กวนอิมของทาง ที ซี ซี เรานี่แหละครับ
<laughs>
ไปเปิดฮะ พอไปเปิดปั๊บนี่นะครับก็จะช่วยได้ครับนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อกันมาได้นะ
ติดต่อกันมานะฮะเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับก็จะช่วยนี่จะเป็นการแก้ทำให้แบบว่าลักษณะของบ้านดีขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม
อยู่แล้วจะดีไหมนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับลักษณะของการอยู่เนี่ยนะครับก็จะมี เป็นเป็นบ้านที่เหมาะกับการจริงๆแล้วเป็นบ้านที่เหมาะกับการทำการค้านะครับก็คือคนจะไปมาหาสู่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เนี่ยก็อยู่แล้วอาจจะไม่ค่อย มีความสุขสักเท่าไหร่ถ้าสมมุติเป็นคนชอบเงียบๆนะฮะแต่ถ้าไม่แต่ถ้าสมมุติว่า
อ๋อ ค่ะ
ไม่ไม่ชอบเงียบชอบเฮฮาก็จะดีฮะแล้วก็ชอบค้าขายก็จะดีฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์คะ
โอเค จ๋า
พักเบรกค่ะ
ได้
ต้องพักเบรกกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมนะ
ฮะ
รีบๆส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาได้นะคะ หรือว่าโทรเข้าหาพวกเราก็ได้และที่สำคัญห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน
อืม ครับ
เพราะว่าทีเด็ดของอาจารย์เนี่ยจะอยู่ช่วงนี้แล้ว
อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะจะบอกนะฮะหลวงพ่อปากแดงอ่า
ใช่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราพักเบรกกันแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับผม